ช่วงนี้ไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนก็มีแต่น้ำล้อมเมืองเต็มไปหมดเลยล่ะครับจะว่าไปแล้วน้ำเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยเราในอดีตคนไทยใช้ชีวิตผูกพันแนบแน่นอยู่กับสายน้ำพึ่งพาอาศัยเกื้อกูลกันปรับตัวให้เข้ากับทุกความเป็นไปของสายน้ำจนก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมประเพณีมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือประเพณีการแข่งขันเรือยาวซึ่งมีการแข่งขันกันตามลุ่มน้ำต่างๆทั่วทุกภูมิภาคการแข่งขันเรือยาวนี่เป็นกีฬาพื้นบ้านที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมในหลายแง่มุมไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาในการขุดต่อเรือความกตัญญูต่อสายน้ำความสมัครสมานสามัคคีรวมถึงกระแสศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาครับ สกลนครเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีการสืบสานประเพณีการแข่งขันเรือยาวมาอย่างต่อเนื่องมากว่า สี่สิบ ปีโดยจะจัดขึ้นในช่วงงานวันออกพรรษาและตลอด สาม ปีที่ผ่านมาได้จัดให้มีการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามแข่งขันเรือยาวของชาวสกลนครนั้นอยู่บริเวณริมฝั่งหนองหานบึงน้ำแห่งชีวิตของผู้คนในแอ่งสกลนครนั่นเอง ความพิเศษของสนามแข่งเรือแห่งนี้ก็คือเป็นสนามน้ำนิ่งที่มีระยะทางการแข่งขันที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือหกร้อยห้าสิบเมตรโอ้โห งานนี้ฝีพายพายกันจนหอบแล้วหอบอีกกันเลยล่ะครับ และงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานของชาวสกลนครที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาก็สุดแสนจะคึกคักสนุกสนานมีเรือจากลุ่มน้ำทั่วประเทศเดินทางมาร่วมแข่งขันรวมทุกประเภทถึงหนึ่งร้อยสามสิบทีมด้วยกันครับ ส่วนประเภทการแข่งขันสนามริมบึงหนองหานเมืองสกลนครก็มีความพิเศษสุดคือเปิดโอกาสให้ฝีพายหญิงได้ลงแข่งขันด้วยทั้งรุ่นหญิงใหญ่ สี่สิบห้า ฝีพายและหญิง ฝีพายซึ่งไม่เคยจัดขึ้นที่ไหนนอกจากสนามริมบึงหนองหานจังหวัดสกลนครแห่งนี้อ้าวไปดูลีลาของฝีพายทั้งชายหญิงกันแบบเต็มเต็มตาว่าเขาฮึดจำบึดจำบึดจำบึดกันมันหยดติ๋งขนาดไหน ส่วนสิ่งที่มันไม่แพ้กันของการแข่งขันเรือยาวทุกสนามก็คือคนพากย์นะครับพายซ้ายพายขวาลงจับเข้าไปจับเข้าไปจับเข้าไปโอ้โห พอจะมาคุณลุนช่องหายใจกันทางไหนล่ะครับเนี่ย
จันทรีสงครามไม่ได้ว่าจะยอมเรือเทพธิดาสายชนว่ายังไงพรมหาพรหมยังไม่ยอมยังไม่ยอมจันทรีสงครามรอหน่อยสอนสินชัยว่ายังไงจำไปจำเอาชน
อาเฮืออาเหยโอ้ยเทพเดชานุภาพจากท่าวัดใต้
ในเมื่อคนพากย์พากย์มันสักขนาดนี้มีหรือครับกองเชียร์จะไม่เชียร์กันสุดใจขาดดิ้นพูดถึงกองเชียร์นี่ไม่ว่าจะเป็นการแข่งเรือสนามไหนแล้วก็เชียร์กันเอาเป็นเอาตายประมาณว่านี่คือศึกสายเลือดแต่ละชุมชนคุ้มวัดที่ส่งเรือเข้าประกวดก็จะขนเอาชาวบ้านเนี่ยมาร่วมกันเชียร์มีตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ไปจนถึงรุ่นผู้สูงวัยกันเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าประเพณีการแข่งขันเรือยาวไม่ว่าการแข่งเรือจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยมีการเติมแต่งสีสันให้ดูร่วมยุคร่วมสมัยแค่ไหนแต่สิ่งสำคัญที่ยังคงเป็นหัวใจหลักของการแข่งขันเรือยาวก็คือความสามัคคีเพราะการที่เรือจะลอยลำคว้าชัยชนะได้นั้นต้องอาศัยความพร้อมเพรียงมุ่งมั่นของเหล่าฝีพาย สามสิบสี่สิบ คนอีกทั้งยังต้องอาศัยแรงใจแรงเชียร์ซึ่งก็คงไม่ต่างจากสถานการณ์วิกฤตการณ์อุทกภัยที่คนไทยต้องประสบอยู่ในขณะนี้หากมีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันแก้ไขปัญหาเอื้ออาทรกันก็จะพาประเทศไทยลอยลำฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนอ้าวงั้นก็ขอฝากไว้อีกหน่อยแล้วกันนะครับว่าถ้าเราช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรอันเป็นต้นกำเนิดของสายน้ำแล้วประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามอย่างการแข่งขันเรือยาวคงจะอยู่ไม่สูญหายไปไหนและที่สำคัญเราก็คงจะไม่ต้องมานั่งเดือดร้อนกับมหาอุทกภัยแบบในวันนี้อีกด้วย คราวหน้าน้าเงายังมีสีสันที่น่าสนใจของการแข่งเรือยาวประเพณีของจังหวัดสกลนครซึ่งหาดูที่ไหนไม่ได้เพราะมีที่สกลนครแห่งเดียวนั่นก็คือการรำหางนกยูงซึ่งเขาจะรำอยู่บนหัวเรือขอบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆติดตามชมให้ได้นะครับ
ดูเรื่องนี้ทำให้รู้นะครับว่าวิถีชีวิตของคนไทยอยู่กับสายน้ำจริงๆ เพราะฉะนั้นการที่คนไทยจะก้าวผ่านอุทกภัยครั้งใหญ่ครั้งนี้ได้คือความสามัคคีกันช่วงนี้เราจะเห็นความขัดแย้งกันเยอะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยเรื่องความสามัคคี
อืม อย่าให้ตรงนี้มาเป็นอุปสรรคเพิ่มเติมนะคะ